ยุคโควิดมันต้องมีอะไรที่ดีเด่นดัง ก็ในงานศพปกติเขาต้องเอาดอกไม้มาจัดบนเมรุก่อนเผาศพเนาะ ก็เจ้าภาพส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนามากขึ้น ก็บอกว่าดอกไม้น่ะมัน เอ่อ สวยแค่วันงานแล้วมันก็หมดประโยชน์ ก็เลยขอใช้ อ่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ข้าว พวกข้าวสารพวกอาหารแห้ง อะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อประดับเมรุก่อนขึ้นเผาศพ หลังจากเสร็จพิธีเผาศพแล้ว ไอ้พวกข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ขอนำไปบริจาคให้ผู้ อ่า ต้องการใช้ประโยชน์ ณ ณ ณ ช่วงเนี้ยของ ของ ของเขตโคราชเนี่ย เขาก็ขอไปบริจาคให้หน่วยบุคลากรทางการแพทย์ในยุคโควิด ก็มันเป็นอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นมาในสังคมเนาะ ดอกไม้มันก็สวย แต่ทีนี้ไอ้ข้าวสารอาหารแห้ง มาม่า อุ้ยไม่ช้า ขอ ขอไม่ระบุชื่อแล้วกัน ไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ถ้าเอามา present มานำเสนอมาจัดแต่งให้ สวยสดงดงามคล้ายๆดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่ให้ประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ก็คือไม่ใช่ว่าสวยเป็นดอกไม้วันเดียวสองวัน วันเดียวที่ทำพิธีแล้วจบ ก็กลายเป็นว่าเป็นดอกไม้ที่มีประโยชน์ พอเสร็จพิธีเสร็จก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ อ่า ค่า ค่าจัดเนี่ยแพงกว่าดอกไม้หน่อย แต่ประโยชน์มันมากกว่าดอกไม้หน่อย ก็คือ อ่า ของธรรมดาที่เอามาทำให้ไม่ธรรมดา ไอ้ปกติมันต้องจัดด้วยดอกไม้ให้สวยให้สดชื่นกันทั้งงาน แต่ในความสวยสดชื่นทั้งงาน เจ้าภาพเขาก็บอกว่าเอาไปทิ้งมันไม่เกิดประโยชน์ ไอ้ตัวนี้ก็สวยสดชื่นพอประมาณ แต่เสร็จพิธีแล้วมันมีคนได้ประโยชน์ จะเอาไปแจกใคร ใครเขาก็ได้กินได้ใช้ในยุคข้าวยากหมากแพง ยุคโควิด ยุคที่คนผูกคอตาย เพราะตกงาน เพราะไม่มีข้าวกิน เพราะบ้านถูกยึด รถถูกยึด ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไป ให้สิ่งที่ต้องการก็จะได้สิ่งที่ต้องการ ให้สิ่งที่เลิศก็ได้จะได้สิ่งที่เลิศ อ่า การให้มันเป็นอะไรที่ดีๆในสังคม การช่วยเหลือแบ่งปันกันมันเป็นดีอะไรที่ดีๆในสังคม บุญคือชื่อของความสุข บุญคือที่พึ่งอันเกษม บุญเล็กๆน้อยๆที่มนุษย์ช่วยเหลือกัน มันยังทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น การให้รอยยิ้ม ให้คำพูดที่ดีๆ ให้คำแนะนำที่ดีๆ ก็เป็นความสุขความเจริญในโลกของเราอย่างหนึ่ง